ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ส่องภาพพรีเวดดิ้งหลุยนุ่น แต่งจบรูปไม่จบพรีเวดดิ้งสุดหวานหลุยนุ่น ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่ศึกษาดูใจกันมานานมากสำหรับนุ่นรมิดาหวานใจหลุยส์สกอต ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ควงแขนเข้าวิวาห์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศสุดเรียบง่าย มีเพื่อนในวงการและญาติผู้ใหญ่เข้าร่วมพิธีสุดอบอุ่น หลังจากพิธีแต่งงานผ่านพ้นไปทั้งคู่ จึงอัพรูปลงอินสตาแกรม ภายหลังเป็นการยืนยันว่าทั้งคู่แต่งงานกันจริงๆล่าสุดทางด้านนุ่นรมิดาได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งของทั้งคู่ที่ดูเรียบง่ายแต่อบอุ่นสุดๆ และไม่ต้องไปเสียค่าสถานที่เพื่อถ่ายพรีเวดดิ้ง แค่ถ่ายในบ้านภาพก็ยังสวยมาก เป็นภาพพรีเวดดิ้งขาวดำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความสุขจริงๆ นุ่นหลุยคัดสรรเลือกมาประดับหน้างาน เป็นภาพง่ายๆแต่บอกเล่าเรื่องราวได้สุดยอดมาก ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะคะ